ค่ะสวัสดีนะคะ วันนี้แอลนำเสนอดอกไม้สวยๆจากอเมริกานะคะ เนี่ยค่ะสวยไหมคะ สวยมากเลยเนาะ ก็น้องสาวเจสาวจันนะคะ เธอส่งมาให้ดิฉัน ตอนนั้นนะที่ทำคลิปนะคะทำคลิปไลฟ์สดบ่อยๆนะคะเลยเก็บเอาไว้เยอะแยะเลย ก็ไม่อยากเก็บเอาไว้คนเดียวนะคะ อยากจะอวดเพื่อนๆด้วยนะคะ ให้ได้ชมความสวยงามด้วยกันนะคะ ในช่วงสภาวะเช่นนี้ บางทีเราก็ต้องการดูอะไรสวยๆงามๆนะคะ แก้วก็เลยนำเสนอดอกไม้เนี่ยค่ะ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะคะ กับทุกๆคนค่ะที่ชอบดอกไม้นะคะ ส่วนดอกบัวนี้เป็นดอกบัวของดิฉันเองนะคะ สวยงามไหมคะ ถ่ายไว้ตั้งนานแล้วค่ะ อันนี้ดอกไม้ส่วนมากก็จะมาจากอเมริกานะคะ จากน้องจันนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ เชิญติดตามรับชมได้เลยค่ะ ต้องขอโทษนะคะค่ะโดยส่วนมากแล้วดอกไม้จากอเมริกานี้นะคะเจ๊แอลก็จะไม่รู้จักชื่อเขาเลยนะคะ ก็ดูแค่ความสวยงามค่ะ ไม่รู้จักชื่อก็ไม่เป็นไรนะคะ <laughs> ถือว่าเป็นดอกไม้สวยๆให้เราสดชื่นก็พอนะคะอันนี้ดอกกุหลาบนะคะ ดอกกุหลาบแล้วก็ดอกทานตะวันนี่ยายแอลรู้จักดีค่ะเนี่ย อันนี้ตอนที่เขายังไม่บานเนาะค่ะ ตอนที่บานแล้วก็จะสวยๆ มีแมลงมาไต่ตอมอย่างนี้เลยนะคะ สวยไหมคะค่ะ ทีนี้ยายแอลก็จะมาอัปเดตต้นไม้ในกระถางนะคะ ที่รอดชีวิตนะคะ <laughs> แล้วก็อันนี้ต้นคลาสซูล่านะคะ ต้นคลาสซูล่านี้จากสวีเดนนะคะยายแอลตอนนั้นมีโอกาสได้ไปถ่ายภาพใน ร้านขายดอกไม้นะคะ จะมีดอกของเขาเลยเนี่ยสีขาวๆนี่เห็นไหมคะ ดอกคลาสซูล่ายายแอลก็เคยเห็นเป็นครั้งแรกนะ ตื่นเต้นมากก็เลยถ่ายเอาไว้ ตอนที่ ซัมเมอร์ที่สวีเดนนะคะ ตอนนั้นไปติดอยู่ที่สวีเดนตั้ง 5 เดือนกว่านะคะ ก็ได้ภาพ ประทับใจเยอะมากที่ยังไม่ได้ทำเป็นวิดีโอนะคะ อันนี้ต้นคลาสซูล่านี่นะคะ มีแฟนคลับของยายแอลหลายคนมากที่เขาถามว่า ปลูกยังไงถึงจะให้รอดนะคะ ก็ไปดูวิธีดูแลรักษานะยายแอลมีคลิปอยู่ เข้าไปดูในคลิปกันก่อนนะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นภาพ เก็บตกดอกไม้นะคะ ดอกไม้ที่ยายแอลปลูกที่สวีเดนนะคะ อันนี้ ถ่ายเอาไว้ตั้งนานแล้วค่ะ ยังไม่ได้โชว์นะคะ คลิปนี้ก็เลยเอามาจัดอยู่ตรงนี้ค่ะ วันนี้ ว่างมาก เพราะว่าไม่รู้จะทำอะไรนะคะ ทำความสะอาดบ้านก็เสร็จแล้ว <laughs> ก็มาดูดอกไม้กันค่ะ แล้วก็ดอกอันนี้นะคะ ดอกนี้สวยมากเลยค่ะ ดอกสวยๆนี่นะคะ ต้นเขาก็สวยนะคะยายแอลเปลี่ยนกระถางให้เขาใหม่วันนี้ก็เลยนำมาโชว์ค่ะ นี่คือต้นของเขานะคะ มันมีดอกค่ะ มันมีดอกช่วงซัมเมอร์ แต่ยายแอลไม่อยู่นะคะ แต่ว่าก็ถ่ายรูปดอกของเขาเอาไว้นะ ก็เลยมีดอกมาให้ดูนะคะ ต้นเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ สวยงาม กระถางเก่ามันเล็กค่ะ ก็เลยมาเปลี่ยนกระถางใหม่ นะคะ วันนี้ มันไม่ได้เป็นต้นไม้นอกบ้านนะคะ มันอยู่ในบ้านค่ะ ต้นไม้ indoor นะคะ ตรงนี้ ยายแอลเปลี่ยนกระถางเสร็จก็จะกลับเข้าไปในบ้านค่ะ ส่วนอันนี้ต้นนี้นะคะ ก็เป็นต้นไม้ของยายแอลที่ปลูกไว้ตั้งแต่ปีกลายนะคะ ตอนนี้มันต้นใหญ่มากค่ะ เขาเรียกว่าต้นเศรษฐีนะคะเนี่ย อีกชนิดหนึ่งนะคะ เอาได้มาจากสามีนะคะ ซื้อมาให้ต้นเล็กๆนิดเดียวเอง แต่ก่อนก็เก็บไว้ในบ้านนะ ตอนซัมเมอร์ก็จะออกมาหลังบ้าน เนี่ยค่ะ พอยายแอลไปสวีเดนนะ กลับมา มันโตมากเลยนะ มันมีสองกระถางนะคะ อีกกระถางหนึ่งนั่นแหละที่มองเห็นมันกำลังออกดอกค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็เป็นต้นเดียวกันนะคะ ต้นเศรษฐีแยกออกมาอีกต้นหนึ่งนะ ปลูกได้ แล้วก็ต้นพวกนี้นี่ค่ะ มันรอดชีวิต <laughs> มันรอดชีวิตมาจากซัมเมอร์ แล้วก็มัน ไม่ค่อยสวย เพราะว่ายายแอมไม่ได้อยู่ดูแลนะคะ อันนี้ก็ต้นคลาสซูล่าที่เหลือชีวิตนะคะ จากซัมเมอร์เมื่อปีนี้แหละยายแอลไปอยู่สวีเดนซะ5 เดือนเนาะ กลับมาที่บ้านต้นไม้ก็ตายเกือบหมดนั่นแหละ ต้นคลาสซูล่านี่ก็มาปลูกใหม่นะคะ เพราะว่ามันตายน่ะ มัน คนที่บ้านเขาดูแลไม่เป็นนะคะ ก็เลย เอามาปลูกใหม่เนี่ยค่ะ นะ ต้นนี้ก็เกือบตายนะคะ พอเรากลับมาดูแลมันก็ฟื้นขึ้นมานะคะ เนี่ยมันฟื้นขึ้นมาต้นลิ้นมังกรนี่ของ Yai L ก็มีนะคะ นี่ต้นลิ้นมังกรมันก็จะออกหน่อนะคะ มันจะแตกหน่อ มันขึ้นมานี่ค่ะ มันจะสวยขึ้นมาเลย เวลาเราดูแลมันนะ เวลาเอาใจใส่นะต้นไม้ถ้ารู้ใจเขาเนี่ย เขาก็จะเติบโตดีค่ะ นะคะ นี่ก็เหมือนกันนะคะ ใบเหลืองๆเขียวๆนั่นไม่ได้แตกหน่อนะคะ Yai L ก็พยายามดูแลให้เขากลับคืนมานะคะ จากสภาพที่ย่ำแย่เนาะ ตอนกลับมาถึงบ้านใหม่ๆ มันก็ตายหมดนะ ตอนนี้ Yai L ก็เอาต้นนี้นะต้นดอกสวยๆของ Yai L ไม่รู้จักชื่อเนาะเอากลับเข้ามาไว้ในบ้านแล้วนะคะ หลังจากเปลี่ยนกระถางให้เขาเรียบร้อยนะคะ เขาก็ดูจะมีความสุขเนาะ <laughs> เหมือนคนเราได้บ้านใหม่นี่แหละนะ มันก็จะมี ที่หาอาหารมากขึ้น มีดินเยอะขึ้นนะคะ กระถางใหญ่ขึ้น เขาก็จะเติบโตดีขึ้นนะคะ Yai L คิดว่านะ โอ้ย สมมติว่านะ ถ้าเราไม่ได้อยู่บ้าน ให้ฝรั่งดูแลต้นไม้น่ะ เขาทำไม่เป็นนะ เขาดูแลไม่เป็น เขารดน้ำมันเยอะ มันก็เกือบตายนะ เนี่ย อันที่รอดชีวิตมันก็มีอยู่แค่นี้ค่ะ Yai L ก็เอามาอัปเดตนะคะ วันนี้ไม่รู้จะทำอะไรมาให้รับชมเนาะ ดูต้นคลาสซูล่าของ Yai L ก็ เหลืออยู่แค่นี้ค่ะ <laughs> เหลืออยู่แค่นี้นะ แต่ไปปลูกให้ลูกนะ อยู่ที่สวีเดนมีแต่ต้นสวยๆเลย แต่อันนี้ต้นลิ้นมังกร เนี่ยที่เขางอกขึ้นมาเนี่ย Yai L ก็มาให้ชม นะคะ เชยชมต้นไม้ นะ ในวันที่ล็อกดาวน์ไม่มีอะไรจะทำนะ ก็ทำความสะอาดบ้านทำกับข้าววนไปค่ะ แล้วก็ทำขนม น่าเบื่อทำขนมก็มาดูต้นไม้นะคะ เนี่ยมันก็แตกหน่อขึ้นมา ก็จะมีแฟนคลับของ Yai L นะ FC หลายคนถามเนาะ นี่อันนี้ก็เป็นต้น พลูด่างนะคะ ที่เอาไว้ในห้องนอนนะคะ ให้เขาดูดอากาศให้มันบริสุทธิ์ค่ะ นะ ก็จะปลูกไว้ ตอนกลับมาจากสวีเดนมันก็ตายหมดนะ อยู่บนหลังตู้เย็นนะเอามาตัดแต่งใหม่แล้วก็มาแช่น้ำใหม่ค่ะ เขาก็แตกขึ้นมานะ หลังจากดิฉันกลับมาเดือนสิงหาตอนนี้เห็นไหมคะ มันก็งอกงามดีค่ะ นี่คือการเอาใจใส่นะ มันก็จะได้ผลดีกับต้นไม้และทุกๆอย่าง ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ หวังว่าคงจะได้รับความเพลิดเพลินจากดอกไม้สวยๆนะคะ สวัสดีค่ะ